สวัสดีค่ะทุกคนหวานหวานนะคะ วันนี้หวานจะมาเปลี่ยนผ้าพันแฮนด์ของรถคัน F12 หวานเองค่ะ ซึ่งแบรนด์ที่หวานเลือกนะคะก็คือ Lizard Skin DSP หรือว่า Durasoft Polymer นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสูตรใหม่ หวานจำได้นะคะว่า Lizard Skin เนี่ยเป็นแบรนด์ผ้าพันแฮนด์ที่มีชื่อเสียงมายาวนานมากๆ หวานเองเคยใช้นะคะ ชอบความรู้สึกที่เขาบอกว่าเป็น Durasoft เนี่ยก็คือนุ่มนะคะ นุ่มมือมาก เหนียวและเวลาจับเนี่ยก็ไม่ลื่นนะคะ ไม่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ถุงมือ รวมทั้งเวลาฝนตกก็ไม่ลื่นอีกด้วย love มากๆเลย แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยใช้สมบุกสมบันนิดนึงทำให้เวลามันจะลอกจะอะไรเงี้ยมันค่อนข้างง่ายค่ะ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นสูตรใหม่ลอกยาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ผ้าพันแฮนด์ Lizard Skin นะคะ ก็มาพร้อมความหนา 3 ระดับเหมือนเคย หวานหวานเลือก 2.5 มิลลิเมตรค่ะ แต่เขามี 1.8 2.5 แล้วก็ 3.2 ค่ะ เมื่อเปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้ดังนี้นะคะ มีสอนวิธีการทำนะคะ มีผ้าพันแฮนด์ มีตัวปิดจบนะคะ ที่ปิด clamp
และจุกปิดปลายแฮนด์ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เตรียมบาร์จักรยานของเราให้สะอาดสะอ้านค่ะ เช็ดคราบกาวของเก่าออกให้หมด
ตอนเริ่มพันอย่าให้ขอบเทปพอดีกับปลายแฮนด์นะคะ ให้พันล้ำออกไปหน่อยเผื่อจุกปิดปลายแฮนด์ค่ะ บาร์เทปรุ่นใหม่เขาว่านอกจากคุณภาพเทปจะดีขึ้นแล้ว จุกปิดปลายแฮนด์ยังปิดง่ายแล้วก็แน่นหนาขึ้นด้วยค่ะ เมื่อเก็บงานปลายแฮนด์เรียบร้อยแล้ว เวลาพันก็กะระยะให้ช่องเท่าๆกันนะคะสำคัญมากๆต้องให้เทปกาวของบาร์เทปเนี่ยพันบนแฮนด์จักรยานเท่านั้น ถ้าพันบนตัวมันเองจะทำให้หลุดออกง่ายค่ะ ค่อยๆพันขึ้นไปไม่ต้องดึงให้ตึงมาก เอาที่ปิด clamp มาปิดบริเวณนี้ พันต่อไปข้างบนวนลงมาข้างล่างหนึ่งที แล้วก็พันต่อขึ้นไปได้เลยค่ะ เอากรรไกรตัดปลายบาร์เทปให้เฉียงแบบนี้ จากนั้นเอาเทปดำมาพัน แล้วปิดทับด้วยตัวปิดจบค่ะ ย้อนมาเก็บงานที่ตัวปิด clamp ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ที่เหลือแค่พันอีกข้างให้เหมือนกันค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ อยากจะบอกว่าให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลย นี่อดใจรอไปซิ่งไม่ไหวแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ alta24.com นะคะผ้าพันแฮนด์ Lizard Skin ค่ะ